สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้พบกับผม The Stoopz ครับ และเราอยู่กันในเกม Doors นะครับ ที่อยู่ในแพลตฟอร์มของ Roblox นะครับ เป็นเกมแนวสยองขวัญครับ อ่า เส้นทางเกมนี้จะเป็นยังไง เราไปชมกันเลยครับผม มา
ไปดีไปดี
ไอเสียงเพลงนี่ติดมันติดลิขสิทธิ์ปะวะ
อยู่โล เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดเอาก็ได้
ไม่ติดหรอกมั้งกูรู้อะ
มันคือทำอะไรเหรอ
เอากุญแจดิครับ
เนี่ย
เก็บ
แช่แช่
ใช่
ก็เก็บทุกคนเลยเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ย
<laughs>
อ๋อตู้ไว้แอบ
ทำไม มันเงียบไปปะวะ
คือมันคือที่อะไรวะ
คือจะมีผีไล่ตามชา ดูจากเกมแล้ว
ผมก็ไม่รู้ครับพี่ <laughs> มันเปิดให้เองเลยเว้ย อันนี้แอบได้ด้วยเอาล่ะแอบ
เออเว้ย
เอ้าแอบยิง
ได้
นี่มันเดดบายนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเราออกไงอะอ๋อกดเดินนะ
ฝนตกด้วย
แอบได้จริง ไม่ใช่เล่นๆไฟกระพริบแป๊บๆ
โอ้โห เอาลืมตัดไฟเหรอวะฮัลโหล
<laughs> เออ
เออแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยอะไร
เอาละไงเอาละไงเอาละไงแล้วกูโดน
เอา
อะไรเอ้ยอะไรเอ้าแล้วเพื่อนหายอะไร
อะไร
เอาเอาอยู่อยู่คนเดียวอยู่คน
เอา เอา
โอ้ย
เดียว
เอาเจ็บเจ็บเอาเอา
แตก แล้วกูแตก
ตะหอมแล้วแอบรอเลย
เฮ้ยมันตู้มันเยอะจังอะ
อ่าได้ยินอะไรกูต้องหนีใช่ไหม
ไม่รู้ไงวะเฮ้ยทางเดินแม่งเปลี่ยนอะอ่านี่ไงทางตรงมาละ
แน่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 อย่าเนี่ย
คือ คือไอตัวเมื่อกี้ ตัวตัวตัว ตัวเมื่อกี้ลองวิ่งหนีใช่ไหม
เราต้องหลบซ้ายหลบขวา
เดี๋ยว
ไปดิไปดิ
เวลา
ไปดิ
เวลาเปิดเราเราดูก่อนแล้วค่อยเข้าไป
หลบซ้ายหลบขวาใช่ไหม
อ่าตะกี้ตะกี้นี่รอดไปหน่อยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย แฮนแน
มาแล้วเพื่อน
่ ใครเข้าใครเข้าเอามีทางลงเหรอ
เออมีทางลงมีทางลง
โอเคโอเคลงกันลงกัน
อ๋อหรือว่าเราต้องแบบว่าหาทาง
อ่าดีขึ้นเยอะ
ไป ไม่
<laughs> ดีกว่าเดิม
แล้วแล้ววิ่งไงวะเนี่ย
เฮ้ยเราต้องแอบก่อนเราเราเราต้องแอบอ่ะ
ไอ้เกมนำดิ นำดิ
อ่าแล้วมืดตึ๊บ
มืดตึ๊บ
เปิดไฟได้ไหม
เปิด
เปิดได้ไหม
เปิดได้เปิดไม่ได้
flashlight F L อุ้ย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 มันกัดมันกัด
อากาศ
อะไร
ไม่รู้
ต้องหนีไงอ่ะ มืดจังอ่ะ
มา
ลองเข้าลองลองเข้าไปดูเรือรถ
ตามตามเทพมาน้อง
ตามตามตามครับ
มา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 
ซ้ายขวาครับ
ชิดขวาชิดซ้ายไว้
เห็นเห็นอยู่ใช่ป่ะเห็นอยู่ใช่ป่ะ
ตามครับตามครับตามครับโอ้มืดมาก
ชิดซ้ายไว้ ชิดซ้ายไว้
ไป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 
ประตู
โอ้มืด
ใคร
มันล็อก
มืดจริงมืดจริง
อ่ะใครหิวข้าวท้องร้องอยู่อ่ะ
ประตูมันล็อกฮัลโหลเอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังประตูมันล็อก
เอื้อ เอื้อ
อุ้ยอุ้ยคุณลุกคุณลุกเดินไปเถอะ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนไปไหน
เห็นอะไรเลยวะเฮ้ย <laughs>
ไปไหนต่อ
อยู่ข้างหลังเนี่ยตะกี้โดนกลับไปทีนึงเนี่ย
ต้องไปไงอะ
หาของมั้งเนี่ย
หาอะไรวะ
ตามมาตามมา
มันมืดอะ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไง
นี่ไงเปิดไฟหรือเปล่านะ
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดไม่ได้
โอ้ย
อุ้ยอะไรไม่เห็นโดนเลยเลย <laughs>
<laughs>
โดนกัดโดนกัด
ต้องหาอะไรมาใส่ต้องหาอะไรมาใส่แน่เลยเพื่อน
ใช่
ไม่มันมันมันกดแล้วมันเปิดแล้วเปิดแล้ว
นั่นเหรอ
อุ้ย
ที่ไหนเปิดประตูเหรอ
กูตาย
เฮ้ย
มา รอบที่สาม ดูหลักการอะไรทีนี้ ตายสองรอบแล้วผีตัวแรกกับตัวสองไม่ไม่เหมือนกัน ไปขายไป
มันเป็นการวอร์ม
เออ
นั่นแหละอย่างนี้แหละ
เอ้ยแต่อย่างนี้ทางทางโค้งเหมือนรอบสองนะ
ใช่
โอ้โหเปิดประตูให้เองด้วยน่ารักที่สุด
ไปไป
ไม่เหมือนกันสักรอบอ่ะ
เออไม่เหมือนกันเลยว่ะ โคตรตึง พอถึงประมาณประตูที่สิบสิบสิบเอ็ดอะ มันจะเอาแล้วห้องมันจะดำแล้ว
เปิดได้ปะอันนี้เปิดได้เนี่ย
อันนี้นะ ให้ตามมาหน่อยดิ
ตรงล็อกเกอร์เปิดได้
มันวิ่ง มันวิ่งเองอะ
เฮ้ยนี้ตรงหมดเลยน่าจะ
เมื่อกี้มีทางเลี้ยวด้วยนะเห็นเปล่า
อุ๊ย เอาก่อนดิเอาก่อนดิใครเอาก่อน
อะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
เฮ้ย
เข้ามาถ้ามีเสียงเข้าประตูเข้าหน้าต่าง
เข้าเข้าเข้าไหน
ไอ้เกมรู้ได้ไงวะ
ตะเกีย ตะเกียมีเสียงอะ
อ๋อ
ตะกี้ที่กำลังจะวิ่งเข้าหน้าต่างแล้วตายก่อน
ออกไหมออกไหม
ไม่เอาไปดิไปดีว่าแอบดีกว่าแอบดีกว่าแอบดีกว่า
มาดิ แอบไหนแอบไหน แอบกันแอบกัน
ไม่มามาจริงมาจริงมาจริง
จริงเนี่ยเสียงตึกตักตึกตักกันเนี่ยเอ้า
ไหน แล้วใครออกอ่ะ
หัวใจเต้นตึกตักตึกตัก
เอาเลื่อนรถเฉยเลย ทำไมแอบเยอะเหรอ
และใส่ใบแจ้งให้ออกโดนผายออกจากที่ซ่อน
อ๋อไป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 
อ๋อแอบเยอะไม่ได้
โอเคโอเค เกมนำดิ
อ่านข้าพเจ้าอีกแล้ว
อ่า
ฟิว
ทางเปิดทางเปิดอยู่ไหน เดี๋ยวไปละ
นะไปแล้ว
ชิล
โอ้ my god
เดี๋ยวนี้มันชิลมาก ซ้าย
ขวาร้ายซ้ายดีไหม
ซ้ายเปิด
ซ้ายมันเลขเก้า
เออมันมันต้องเป็นเลข
บนน่าจะไม่มีไป
เอ้ยมีมีทางขึ้นวะไม่ขึ้นหรอก
ไปยาวๆ ไฟกระพริบ
ไปไม่ได้วะ เฮ้ยไฟพริบทำไม
ล่างล่าง ล่างล่าง
เสียงมา
ออกหมด
แอบแล้วกูแอบแล้ว
อุ้ยอุ้ยไปดับ
อ๋อนี่ไงเห็นไหมต้องแอบเห็นปะ
แอบอยู่ข้างล่างแอบอยู่ข้างล่าง
เออเห็นแล้ว เห็นแล้ว มันน่ากลัวเมื่อกี้เนี่ย
คุณลอกจากร้าน
เฮ้ย ออกแล้วเหรอ โอ๊ย ดอนอย่าทำตกใจดิ
ไปแล้ว
กูออกมาหลายประตูแล้วเพื่อน
อะไรเฮ้ยมืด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 เดินเดินตามแสงตามแสง
เฮ้ยมืดตึ๊บเลย
มึงอยู่ไหนกัน
อยู่อยู่ไอเกมอยู่ไอเกม
อ๋อตาม
ไอ้เกมเข้าด้วยดิไอ้เกม
กูอยู่นี่
ไม่รู้ โอ้ เออ
เข้ามาเข้ามา
เสียงอะไรเสียงอะไร
เข้ามาชิดซ้าย
สายไหน
ซ้าย
เออมืดมากเพื่อนมองไม่เห็นเลยเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ใครเนี่ยดีกว่า
อ๋ออ๋อ ดูกู
สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้ว
เดี๋ยวรอก่อนฮัลโหล
ทางไหนอะ
เดี๋ยวแล้วดีไง
ไปไป
เฮ้ยผีผีมาผีมาผีมา
เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
อันนี้ประตูสิบเอ็ด
นี่ไงสิบสองปะ
อันนี้ประตูสิบอันนี้เปิดมาแล้ว
จะตายแล้วอ่ะ
เอา อ๋อไปทางนู้นใช่ไหม
เออเดินตรงไหม เนี่ยตรงไฟเนี่ยตรงไฟเนี่ย
อุ้ย มืดมากเลยว่ะ
เข้ามาตรงไฟเนี่ย
อ๋อมีไฟมีไฟอยู่
นี่สิบสามสิบสามเข้ามา
เอาแล้วแล้วสิบสองเรายังไม่ผ่านเลยนะเว้ย
สิบสองก็เข้ามาแล้วไงเมื่อกี้เนี่ย
อ่านแล้ว
เอาเหรอเหรอ
อือ แล้ว
เอ้ยประตูมันแปลกๆท่อปะท่อปะ
แล้วอยู่ไหนอะ
นี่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 
ไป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 
เฮ้ยนำนำหน่อยดิเลือดเลือดจะหมดแล้ววะ
เดี๋ยวนำให้เดี๋ยวนำให้
กูก็เหลือดอกเดียวเนี่ย โดนอีกดอกหนึ่งกูแตก
โอ้ย
สี่สิบสี่เว้ย
นี่ มีกี่ประตูอะ
อุ้ย
อู้โดนเลยละกัน
เออ
<laughs> ดักหน้าประตูงี้
จะรอด
<laughs> ยอมเลยไปรอด
มา ขออีกรอบหนึ่ง รอบล่าสุดเราไปถึงประตูที่เท่าไหร่นะ
สิบสาม
เออ รอบนี้แหละเกมจบบอกเลยเคลียร์
เติม
<laughs> ไม่ก็อยู่เดทเดิมอยู่ได้
อันน่า
เราเจอผีไปสามสี่ตัวมั้ง
เออเจอสามตัวแล้ว
รู้หลักการแล้วบางตัว
รำคาญไอ้นั่นไหมไอ้ตัวกัดอะ
แล้วมันหลบยังไงวะ
อืม ต้องกัดเวลามันเราต้องมองมันแป๊บหนึ่งเวลามันจะกัดเราก็ค่อยเดินหลบ
ไม่รู้
อืม
แม่งกัดแจ๊ะแจ๊ะเจ็บจัด ไอ้เราเอาเอานี่ไงท่อท่อ
ผียองแอร์ปะเนี่ย
ไม่รู้ไอ้เกมน้ำอะไอ้ดอนน้ำอะ
ตอนน
กดไปกดไป
เจ็ดไป ประตูมันจะมีไฟไว้ถ้าเป็นประตูอะ
เอ้ย
ำนี่ไง
ไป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 
คัทเอาท์เปิดแล้ว
ข้าเอาประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่ อันนี้ห้องเท่าไหร่แปด
แปด
เก้านะ ห้องบนล็อก
รีบไปไป
เออต้องรีบไปเว้ยอย่าช้า ว่าเปิดเปิดเปิดสิบแล้วมีปัญหาแน่เลยวะ ยังยังยัง
เฮ้ยมีคนมามีตัวมา
ใช่เหรอ
เป็นมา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 เขาเขาเขา
เออ
เขาแล้ว
เข้าแล้วลืมบอกขอโทษ
อุ้ย โอ้โหเกือบไม่ทัน
เนี่ยรัดรัดมา
ขอโทษขอโทษลืมบอก
ออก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 
กูแอบก่อนใครเลยเมื่อกี้มึงดู
ออก ออกออกได้เลยใช่ไหม
ออกได้เลยออกได้เลยมันหนีไปแล้วก็ออก
ออกเลย
โอ้โ
เลย
ขอโทษกูลืมบอก
ห
ไป
มันเติมเลือดได้ไหมวะเกมเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันวะไม่น่าได้นะ
เออ เราเลยไม่โดนสักแจ๊ะ
น่า น่าจะชุดเดียวอ่ะ
วิ่ง
อุ๊ยห้องนี้ไฟ
วิ่งโคตร
เฮ้ยห้องนี้ทำอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตกใจจัดไอ้ตัววิ่งมา
ห้องหาของเปล่า
เออน่าจะหาของ
ยังไง
นี่ไงอะไรวะ
เป็นเหรียญอะไรไม่รู้
เออใจเย็นอ่ะเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิด
ได้ไฟแช็กด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงไฟอ๋อนึกว่าเสียงตัวแดด
ปิด
ได้ไฟแช็กว่า
กุญแจกุญแจ กุญแจตู้สิบสาม
ไหน
กุญแจตู้สิบสาม
<laughs> เดี๋ยวได้ไฟแช็กละ
ได้กุญแจแล้วใช่ไหมไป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  อ๋อไปไปไปไขไข
อย่าลืมเก็บไฟแช็กกันไปนะสำคัญด้วย
ไปเช็คอยู่ไหนวะไม่รู้ให้เกม
เอ้า
เก็บไว้ไม่เก็บไว้ตึงไว้
อุ้ย ห้องไหนต่อเนี่ย
เราเข้า
เฮ้ย
เปิดได้ไหม
เราเข้าอะไรสิบสามสิบสี่
รู้สึกไม่ดีเลยกับประตูที่มันมีเนี่ยมีรอยย่นเนี่ย
สิบสี่นี่
เนี่ยไกลตึงละเฮ้ยเรามาเกิดแล้ว
กูหันหลังเดินใส่เลยอ่ะเผื่อมีไอ้ตาจ้องตา
ไม่กูเปิดเองกูเปิดเอง
ฮึบ
สิบห้าแล้ว
มาดิ
สัตว์
มาดิ
เฮ้ย
มาดิ
ไฟกระพริบไฟกระพริบ
สิบหกไว้
มาดิ
สิบหกสิบหกทำไงสิบหกทำไง
ก็มาดิ
เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
ไอ้นี่ไงต้องเดินหลบใช่ไหมเดินหลบใช่ไหม
โอ้ยโดนโดนไปทีนึง
เฮ้ย
โอ้ยโดนทีนึงตาย
อุ้ย เอ้ยเดินหลบได้เดินหลบได้
ตกไม่พ้นดิ
อ๋อ
โอ้ตายได้ไงวะหลบยังไง
อุ้ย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 ห้ามมองด้วย
กูก็หันหน้าหลบแล้วนะ
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตอนที่คุณวิ่งมันอาจจะ
เป็นกูคนเดียวเหรอ เป็นไงบ้างครับสำหรับเกมนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ